สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญรุ่นพิเศษ หลวงพ่อเปิ่นปี 37 วัดบางพระครับ ครับเหรียญรุ่นนี้ครับมีทั้งเนื้อทองแดง เนื้อนวะเนื้อเงิน นะครับและก็ลงยาครับ สร้างโดยพระอาจารย์ต้อยวัดบางพระครับหลานของหลวงพ่อเปิ่นครับ นะครับ ซึ่งได้รับความนิยมขึ้นมาแล้วนะครับในช่วงนี้ นะครับลงยาได้อย่างสวยงาม มีหลายสีด้วยกันครับ เป็นสีทองล้วนก็มีนะครับ